ไม่เอาอาจารย์
เต็มยศเลย
เราไป
ร้อน
ไม่ไม่อ้าว
ไม่ได้ต้องเต็มยศเพราะมันไลฟ์สด
ไม่ ประเด็นคือ ไอ้
ต้องการรูปแบบ
รูปแบบเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกความภูมิใจไง
ครับ
ถ้าไม่ใส่ถึงเป็นทหารชุดชาวบ้านมันก็ไม่ work
ครับ
แล้วไปพูดใช่ไหมมันต้องเต็มยศเลย สบายเลยเกิดไอเดียขึ้นมาเนี่ย สุดยอดเลย
เดี๋ยวมานั่ง
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวเอาตอนนี้เลยเนี่ยเสร็จแล้วพิธีเปิด ไม่ต้องอะไรมาก ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องแบบคุณธรรมนะ ใช่ป่ะ
ครับ
ถ้าเกิด ตั้งแต่เรียนอ่ะถ้าเกิดเองไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีอย่าว่าแต่เป็นนี่เรียนก็เรียนไม่จบถูกไหม
ครับ
มันต้องผ่านคุณธรรมมาถึงจุดนี้ต้องมีผ่านคุณธรรมมาหลายเรื่องใช่ป่ะ
ครับ
ถึงเป็นทหารได้จริงไหมอาจารย์ ต้องผ่านคุณธรรมมาเลยนะ ไม่งั้นอาจจะเสียตอนม ห้า เงี้ยติดสาว ติดยาบ้าติดเกมเรียนไม่จบ
ยิงฟันดิยิงฟันยิงฟันยิงฟันมีฟันเหล็กไหมฮะอันนี้มันดัดฟันนะฮะนี่
เงินตัวเองว่าล่ะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้ไป
ไม่ครับ ประสบอุบัติเหตุครับ
รถไป ประสบอุบัติเหตุว่า
ไม่เป็นไรก็มีพลาด
เมาครับเมา
อ่าแสดงว่าก็มีเขาเรียกจุดลบก็คือหมายความว่า เราก็ยังประคองตัวมาได้
ครับ
ใช่ไหมเอออย่างมากก็แค่เหล้าใช่ไหม เออมันมี limit ของความหลงความหลงแค่ระดับเหล้าใช่ไหม
ครับ
แต่ไม่หลงระดับยาบ้าก็ดีแล้ว
ไม่มีครับไม่มี
อ่าเห็นไหมความหลงก็ยังมี limit เออสุดยอดเลยเนี่ยได้ละได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวจัดเต็มเลยนะ
เออ
อย่าชูสามนิ้วไม่ได้นะ
ครับ
เออเดี๋ยวไม่ใช่ ท้วงไม่ได้นะ โอเคเลยเฮ้ยได้เดือนอะไรเตรียมก่อนไม่ใช่ไม่เตรียมเอาจริงเลยพูดผิด
ก็เรียนมันถ้ารวมๆก็ตกประมาณหมื่นครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับ
อ่าค่า
มันจะมีมันจะหักแล้วก็หักฝากครับมีหักฝากทบกับหักฝาก
หักไปแล้ว
เงินออมทรัพย์ครับ ก็ประมาณหักฝากทบก็ห้าร้อยครับออมทรัพย์ก็แล้วแต่เราจะหักฝากครับ แล้วมันจะมีเบี้ยเลี้ยงต่างหากครับเบี้ยเลี้ยงนี่คือมันจะ ให้สิบวันออกทีครับสิบวันก็ตกอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบบาท
สิบวันต่อสามร้อยหกสิบ
ครับ
วันละสามสิบหกบาท
วันละสามสิบหกบาทครับ
เหรอ
แต่ถ้าเบี้ยเลี้ยงเต็มๆก็อย่างทำงานนอกก็จะได้เต็มมาเบี้ยเลี้ยงก็จะมาดูเก้าสิบเอ็ดบาทครับแต่ถ้าอยู่ในกองร้อยก็จะหักพวกค่าแก๊สค่ากับข้าวอะไรนะครับ ก็จะเหลืออยู่สามร้อยหกสิบบาท
อืม อืม เออมันก็ดี แล้วตกลงเบ็ดเสร็จ อ่าหมายความว่าเหลือ เหลือเสร็จเลยเน็ตๆเลยนะหักค่าใช้จ่ายหมดแล้วเหลือเหลือเก็บเท่าไหร่
ครับ ก็เยอะอยู่มาครับประมาณน่าจะเหลือประมาณอยู่สัก หกเจ็ดพันครับ
โอ้ยเหลือนี่นะ
ครับหกเจ็ดพัน
อืมสุดยอด
โอ้เยอะนะอาจารย์
เยอะเยอะเยอะ
แต่เราจะเอาแบบ
นึกว่า
แต่ส่วนมากผมเอาเบี้ยเลี้ยงเอาไว้กินครับแต่เงินเดือนเนี่ยผมเก็บไว้เลย
อืมอืม
จะยุ่งแค่เบี้ยเลี้ยงอย่างเดียวครับ
เอาเยอะ มีเงินเก็บเยอะยังถาม
คือ ทำไมตั้งทำไมเก็บไว้อย่างนั้นน่ะ
ผมเอาไว้แบบใช้จ่ายเผื่อแบบปลดออกมาเงี้ยครับ
ก็
คิดดีนะ
เอาไปสร้างบ้านครับ
สองปีใช่ไหมเนี่ย
ผมเป็นหนึ่งปีครับ
อ่ะทำไมเป็นหนึ่งปีอะ
เพราะผมวุฒิปวสครับ
เหรอ
ครับแต่ปวสที่จริงมันหกเดือนแต่ผมอาวุธมหกยื่นครับ
อ๋อ เก็บเท่ากับว่าเก็บเกือบเดือนละเท่าไหร่นะ
ผมก็เก็บตรงผมนี่เก็บเดือนประมาณตกอยู่ประมาณสองสามพันครับ
สองสามพันปีหนึ่งทำเป็นเล่นไปนะได้เป็นหมื่นนะ
ครับ
สิบสองสามสามสิบหกสามหมื่นหกนะถ้าใจแข็งเก็บไม่เอามาใช้นะ
ครับ ครับ
สามหมื่นหกเนี่ย ถือว่าเยอะนะ
แต่ผมเอาส่วนมากเอาเบี้ยเลี้ยงเอาเบี้ยเลี้ยงกินครับแต่เงินเดือนนี่หกพันผมก็ฝากไว้
อืม แล้ว กะจะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ย
ก็เอาไว้สร้างบ้านใหม่ครับทำบ้านใหม่ทำนู่นนี่นั่น
หลักๆอืม ดีนะ มันยังได้เก็บได้อะไรเนาะ เออเข้าท่าเนี่ยต้อง เดี๋ยวไปคุยกับน้องเลย ใช่ไหม
ครับ
ให้น้องมันได้เกิด เขาเรียกอะไร และ เราเป็นแบบอย่างของแรงบันดาลใจใช่ป่ะ
ครับ
น้องเขาเห็นแล้วเขาก็อยากจะ มีความมุ่งมั่นใฝ่ดีตามเราบ้างใช่ไหม
ครับ
เออ ดีแล้วดีแล้วดี อืม แล้ว อีกอีกสักครู่แล้วกัน เดี๋ยวเนาะ
เอาจริงแล้วเนี่ย
เอ้าก็นี่มันเรื่องดีใช่ไหมล่ะไม่ใช่เรื่องไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ ครับ
เออถ้าเรื่องไม่ดีเราไปทำใช่ไหมไปทำต่อหน้าเดี๋ยวทำทำไม
ครับ
บาปกรรมนี่อันนี้เรื่องดีเลยนะใช่ไหม
ครับครับ
เอออ่ะอ่ะอ่ะได้ได้โอเคขอบใจมาก สุดยอดเลยเว้ย อือหือ